ครับตอนนี้เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ท้องฟ้าเปิดเลย ลมเย็นโอ้ยที่ตอนทำพิธีเนี่ยฝนตกตลอดไม่เลิกอ่ะไม่ยอมหยุด นะครับอ่านี่ก็พามาดูด้านหลังนะครับ อันนี้ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นี้บนพับพา ข้างบนนู้นนะครับเดินลากลูกแก้วขึ้นไป เหนื่อยพอสมควรเลย นะครับ แต่แรกกะ จะมาโยนตรงนี้เห็นว่ามันต่ำก็เลย ไม่เอา นะครับตรงนี้มันก็เป็นหน้าผาแต่ว่า มันมาไม่สะดวกนะครับมันมีหญ้ามาขึ้นผมก็เลยขึ้นไปโยนตรงนี้เมื่อกี้นี้ นะครับตรงต้นไม้นั่นโยนลงมาตรงเนินนี้ นะครับเนี่ยโยนมาทางเนี้ยเนี่ยจากข้างบนนู้นน่ะ โยนลงมาอยู่ด้านข้างนี้ นะครับนี่โยน
เข้าไปดู
ถึงมั่งไม่ถึงมั่งเข้าไม่ถึงมั่งมีหินด้วย
ตรงไหน ตรงนี้
ไม่รู้ โน่ ลูกแก้วค้างบนหน้าผาหรือเปล่า มีก็อยากก็เยอะลง
นี่ลงหมดไหม หมด
มองไม่เห็น
ตรงนี้แหละเวิร์กเนี่ยแหละ
นะครับ เนี่ยฮะเราโยนจากตรงนู้นมานะครับให้ลงมา มันก็ หล่นมาแถบข้างบนนู้นนะครับจากข้างบนนู้นเลย
หล่นลงหมดละ
เราโยนลงมา ไม่รู้ว่า ท่านมารับไปหมดหรือเปล่าเพราะโยนไม่ถึงนะหนักนะ นะครับ อื
ลงหมดละ
ม อ่ะ โอเคครับไม่เป็นไรถือว่า
หมดละหมดละหมดละ
ไม่มีครับเห็นดูแล้วไม่
จันยักษ์ลูก
มองไม่เห็น
ลูก
ฮะ
ลูกใหญ่ป่ะ
เออลูกใหญ่อ๋อลูกสีดำอยู่บน
อ่า
ขึ้นไปก่อนเนาะ
ขึ้นได้ไหม
อ่ะเธอจับเธอส่งภาพขึ้นไป
อ่ะไปใกล้ๆไหมนี่ไกลไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปจอดตรงนู้นไหม
ตรงนี้แหละ
แล้วก็ขึ้นนี่ก็ได้
ขึ้นตรงนี้อาจารย์ยักษ์เดินตรงนี้
ดูแล้ว
เดินตรงข้างล่างเนี่ย
ถ่ายกล้องไว้นะ
เอ้า ยังไม่ได้ปิดกล้องเหรอ
ไม่ได้เปิดให้ถ่ายดู
เดินข้างล่างตรงนี้
นี่ ลูกสี ของท่าน ท้าววิรูปักษ์ที่ต้นที่นี่
เอามันเดี๋ยวก่อน
มีสองลูกใหญ่ซึ่ง
ที่ไม่
มันหนักนะครับก็เลยโยน
อ๋อ ที่ไม่ถึงนะนะ
ไม่ถึง นอกนั้น ไม่เห็น
เป็นของเธอแล้วมันหนักอะโยนไม่ไป
ใช่อยากอยากจะเพื่อนเลย
มีไหมลองดูไม่มีไม่มีละ พอได้ยินเสียงจ้อม
นู่น
ทางไหน
อยู่ทางโน้น
อ่ะเดินดีๆ
อ๋อ โยนทางโน้น มาตก นี่
เอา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 
ลูกสีแดง ลูกสีม่วง หมดแล้ว
หมดแล้วนะ
อืม
ลงมา
ถ้าตรงนี้ขึ้นไม่ได้เลยนะ เพราะว่า ใช่ชัน แล้วก็หนักด้วย
โอ้
เหลือทีเหลือจมไปเลย
อ่ะดูสิ
วูบ
ถ่ายไหม
นะ อืม
ถ่ายหรือเปล่า
อ่ะ อะไรสดใช่ไหม
ถ่ายปะ
อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราได้โยน ลูกแก้วลงเรียบร้อยแล้ว นะ โอ้โหมันเก็บตกมันสูงนะครับแล้วมันห่างเนาะ เลยโยนไม่ถึง
เก็บตก
อันนั้นใช่ไหมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สีฟ้าไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกนั้นไม่ใช่แล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
มีสีอะไรเหลือนะสีม่วงสีแดงแล้วก็
ม่วงแดงสีเหลืองสีดำ
แล้วของลูกใหญ่ของเธอ สีดำ
ของลูกสี่ลูกตกค้าง
สี่ลูกพอดีเลย
เอ่อสี่ศูนย์พูนสวัสดิ์สี่ทิศอ่ะโอเค
สี่ทิศ
เออ
สาธุ
เดินระวังนิดนะครับโอ้ระวังเยอะเลย เดี๋ยวตกจะเป็น เป็นตัวชาที่บูชาเลยนะอ๋อใช่เอาตัวพญานาคเลยนะ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะให้อาหารลิงนะครับเดี๋ยวแวะให้อาหารลิง มาดูต่อมีนักท่องเที่ยวมา ระยะระยะเล็กน้อย นะครับไปแล้ว <coughs> ของฟ้าเปิด เปิดแบบไปดีเลยอ่ะโอ้โห ที่ตอนทำพิธีนี่เหนื่อยน่าดูเลย ตกให้ตลอดเลย อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปให้อาหารลิง